น้ำปานะมีความสำคัญต่อสุขภาพพระสงฆ์อย่างไร สวัสดีค่ะ นอกจากการให้ความสำคัญในการจัดเตรียมอาหารเพื่อใส่บาตรถวายพระแล้ว การเลือกสรรน้ำปานะหรือเครื่องดื่มให้ถูกหลักโภชนาการเพื่อถวายพระสงฆ์ก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันค่ะ ขอย้ำว่าสำคัญจริงๆ จากการศึกษาวิจัยของโครงการสงฆ์ไทยไกลโรค ถึงปัญหาภาวะโภชนาการในพระสงฆ์อย่างลึกซึ้ง พบว่าในแต่ละวันพระสงฆ์ได้รับพลังงานจากน้ำตาลสูงถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานทั้งหมด เมื่อเทียบสัดส่วนแล้ว เท่ากับว่าในแต่ละวันพระสงฆ์จะได้รับน้ำตาลจากอาหารคาวหวานและเครื่องดื่มสูงถึง ยี่สิบเอ็ด ช้อนชาต่อวัน ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่แนะนำ คือไม่ควรบริโภคน้ำตาลที่เติมลงในอาหารเนี่ยเกิน หก ช้อนชาต่อวัน โดยปริมาณน้ำตาลที่พระสงฆ์ได้รับเนี่ยสูงถึง เจ็ดจุดห้า ช้อนชานั้นมาจากปริมาณที่ได้รับจากเครื่องดื่มหรือน้ำปานะค่ะ การบริโภคเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงเป็นประจำ จะทำให้ฮอร์โมนอินซูลินต้องทำงานหนักในการจัดสมดุลไม่ให้น้ำตาลค้างอยู่ในเลือดมากเกินไป นอกจากนั้นการบริโภคเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลก็ยังทำให้รู้สึกอิ่มได้ไม่ดีเท่ากับการกินอาหารปกติ จึงทำให้การบริโภคในแต่ละครั้งเนี่ยสามารถบริโภคได้มาก ทำให้อ้วนได้ง่าย อย่าลืมนะคะ ดื่มเพลินแล้วก็เกินที่พุง และยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวานอีกด้วย เอาล่ะ เราลองมาดูปริมาณน้ำตาลที่มีอยู่ในเครื่องดื่มแต่ละชนิดกันค่ะ ชาไข่มุกหนึ่งแก้ว มีปริมาณน้ำตาลมากถึง แปดถึงสิบเอ็ด ช้อนชา น้ำอัดลมหนึ่งกระป๋อง มีปริมาณน้ำตาลประมาณ หกถึงสิบเอ็ด ช้อนชา ชาเขียว หนึ่งขวด มีปริมาณน้ำตาลประมาณ แปดถึงสิบสอง ช้อนชา น้ำผลไม้หนึ่งกล่อง มีน้ำตาลอยู่ประมาณ เจ็ดจุดห้า ช้อนชา น้ำส้มขวดหนึ่ง น้ำตาลก็ประมาณ สิบเอ็ด ช้อน เครื่องดื่มชูกำลัง ขวดหนึ่งก็ปริมาณน้ำตาลประมาณ หกถึงเจ็ด ช้อนชา และกาแฟ หนึ่งกระป๋อง ก็มีน้ำตาลอยู่ประมาณ สี่ถึงหก ช้อนชา อย่าเพิ่งอ้าปากค้างนะคะ อย่าตกใจกับปริมาณน้ำตาลที่ซ่อนอยู่ในเครื่องดื่ม แล้วแบบนี้พวกเราจะมีทางเลือกอย่างไร ต้องกินน้ำเปล่า กินแต่ชากาแฟดำกันเท่านั้นหรือ แต่อย่าเพิ่งกังวลไปนะคะ ว่าแบบนี้เราจะไม่มีทางเลือกในการบริโภคเครื่องดื่มชนิดอื่นๆที่นอกเหนือไปจากน้ำเปล่าเลยหรือไง ก็ไม่ถึงขนาดว่าให้เลิกดื่มเครื่องดื่มชนิดต่างๆไปเลยซะทีเดียวนะคะ แต่เราก็ควรที่จะหาวิธีบริโภคหรือว่าลดปริมาณน้ำตาล นมข้นหวานครีมเทียมที่มากับเครื่องดื่มแก้วโปรดของเราค่ะ หากต้องการเพิ่มความสดชื่น ตื่นตัว ลดง่วง ก็ยังสามารถดื่มชากาแฟได้อยู่ แต่ระมัดระวัง ชากาแฟประเภท ทรี อิน วัน หรือแบบที่ปรุงสำเร็จค่ะ ถ้าจะดื่มกาแฟก็เลือกกาแฟที่ไม่เติมน้ำตาล หรือเติมน้ำตาลน้อยๆ ไม่เกินสักหนึ่งช้อนชาก็พอ แล้วก็ใช้นมวัวพร่องมันเนยแทนครีมเทียมก็จะดีกว่านะคะ ส่วนเครื่องดื่มที่แนะนำก็คือนมวัว แต่ก็ขอแนะนำให้เป็นนมรสธรรมชาติ หรือแบบไขมันต่ำหรือเรียกว่าพร่องมันเนย โยเกิร์ตแบบข้นก็แทนนมได้ นอกจากจะทำให้รู้สึกอิ่มได้แล้ว ก็ยังมีส่วนประกอบของโปรตีน แคลเซียม และฟอสฟอรัส ซึ่งจำเป็นต่อร่างกายอีกด้วย หากไม่สามารถที่จะดื่มนมวัวได้นั้น ก็เปลี่ยนเป็นนมถั่วเหลือง หรือเครื่องดื่มจากธัญพืชชนิดอื่นๆ ก็ได้ แต่ย้ำนะคะ ว่าควรเป็นชนิดหวานน้อย หรือแบบที่ไม่เติมน้ำตาลเลยก็จะดีมากเลยค่ะ ในความจริงแล้วน้ำเปล่าก็ยังคงเป็นเครื่องดื่มที่ดีที่สุด โดยปกติเราควรดื่มน้ำเปล่าประมาณวันละ หกถึงแปด แก้ว อย่าลืมนะคะ ว่าที่สำคัญเนี่ยน้ำตาลครีมต่างๆในเครื่องดื่มเนี่ยมันให้พลังงานสูง เมื่อบริโภคเข้าไปนั้นมันไม่ได้หายไปไหน แต่มันจะวนเวียนอยู่ในร่างกาย จะถูกเปลี่ยนเป็นไขมัน เกาะอยู่ที่พุง แทรกอยู่ในตับ ทำให้เกิดโรคอ้วน โรคเรื้อรังต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคเบาหวานค่ะ น้ำปานะที่ถวายใส่บาตรมีผลต่อสุขภาพของพระสงฆ์ ดังนั้นทุกครั้งที่เลือกน้ำปานะ อย่าลืมอ่านฉลาก ช่วยกันดูปริมาณน้ำตาล อ่านส่วนประกอบต่างๆ ก่อนตัดสินใจเลือกสรรนะคะ มาร่วมกันใส่ใจโภชนาการและช่วยขับเคลื่อนให้สงฆ์ไทยไกลโรคด้วยกันค่ะ